หาที่หนึ่งของโลก เออเอาละ
ใครนะจะเป็นที่หนึ่ง
หาเจอไหมเนี่ย
สุดยอดคนต่อไปครับครับ
ครับสุดยอดคนต่อไปฮะ
เจ๋งสุดๆนะ
เราค้นพบสุดยอดชายหนุ่มแห่งโลกปาจิโกะที่ประเทศไทยครับ
อืม อ่า
โอ้
อ๋อเลยครับ
ดี
ไม่ไกลไม่ไกลฮะ
นะ
อยากไปมานานแล้ว
เออที่หันหน้าหาเครื่องแล้วหมุนหมุนใช่ไหม
อือฮึ
อ่าแล้วแต่เข้าเรื่องเงินเงินอีกแล้วหรือยังไงเนี่ยฮะมันยังไงโอ้งงง
อ้าวใช่ใช่ใช่หมุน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 ที่เครื่องเล่นแบบนี้นะแล้วลุง
ฮะอ่า
โอ้
ก็ออก
โอ้ย
เล่นแบบเขาด้วยนะ
มาเลย
อุ้ย
มาโถ
ตาโตซะอย่างนั้น <laughs> แล้วหล่นจะ
ไม่น่าเชื่อเลย
เอาไปกับปฏิโกแบบนี้เลยเนี่ย
หลุดออกมา อ่าใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ปาจิงโกะแปลว่าหนังสติ๊กเอาไว้ดีไว้ยิงดึงดีดดีด
อ๋อหนังกระติก อ๋อ เมื่อเร็วๆนี้นะครับเราได้รับข้อมูลที่น่าสนใจมากอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนั่นคือที่ประเทศไทยมีนักยิงหนังสติ๊กในตำนานที่ได้รับการขนานนามว่าหัตถ์พระเจ้า ตามข้อมูลที่ได้มาบุคคลดังกล่าวสามารถใช้หนังสติ๊กยิงมะม่วงตรงก้านที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง ห้ามิลลิเมตรให้หลุดจากต้นที่อยู่ห่างเกินกว่า สิบ เมตรได้และเขาก็เอามะม่วงนั้นมามอบให้กับเพื่อนๆในหมู่บ้าน พวกเราไม่รอช้ารีบลัดฟ้าไปยังเมืองไทยแดนสยามเมืองยิ้มทันทีเราก็ยังมุ่งหน้าไปที่นั่นนะที่เพชรบูรณ์เพื่อตามหาหัตถ์พระเจ้าในตำนานนะครับ ชวบสามชั่วโมงต่อมาเราก็มาถึง
เจอป่ะเนี่ย
บริเวณที่เป็นบ้านของหัตถ์พระเจ้านะครับ
เหมือนเบิร์กวางไงไม่รู้
ที่นี่คือหมู่บ้านเกษตรกรแบบเรียบง่ายก็ไม่มีอะไรพิเศษแล้วครับโอ้หัตถ์พระเจ้าอยู่ที่นี่จริงๆหรือเปล่า เออต้องเดินไปหาดูเสื้อแดงซะด้วยและในตอนนั้นเอง
อ๋อพวกเด็กๆถือหนังติ๊กอยู่ด้วยครับ
โป๊ะ มา
โอ้โอ
ถือหนังสติ๊กน่าจะเจ้อ
โอ้หรือว่าเด็กคนนี้คือหัตถ์พระเจ้ากันแน่
เออคนในหมู่บ้านนี้มีหนังสติ๊กทุกคนแหละ
ดูดีๆแล้วจะเห็นว่าเด็กทุกคนมีหนังสติ๊กในมือหมดเลย
ใช่
นี่มันอะไรกันหนอ
ในหมู่บ้านนี้มีหนังสติ๊กกันทุกคนเลยค่ะ
โอ้
เอ๊ะยิงโป๊ะ
คนในหมู่บ้านนี้มีหนังสติ๊กเป็นของตัวเองทุกคนเลย
คนนั้นก็ถือนะครับน่ะ
แล้วมันเพราะอะไรกันล่ะจ๊ะโอ้โห
ซ้อม แม่นั่นก็มีนั่นก็มี
โอ้โหชาวนาที่อยู่แถวนั้นก็มีหนังสติ๊กในมือเหมือนกันนะเห็นปะ
นู่นนะ โอ้โหหนังสติ๊กนี่เอาไว้ใช้ทำอะไรครับลุงครับ
เอาไว้ยิงงัวเอ้ยวัวฮะอ่าเวลาวัวมันจะออกไปนอกเส้นทางเราก็ยิงมันแบบนี้ครับ
ยิงงัวฮะ ดีดตรงไหนครับ
มันอยู่ในเส้นทางอ๋อ
นึกว่าเอาไว้ยิงถาม
อ้าวโน่นวัวขาดซะด้วย
หมู่บ้านนี้เลี้ยงสัตว์เช่นวัวหรือแพะเป็นหลักครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะมีหนังสติ๊กพกพากันตั้งแต่ยังเด็กเพื่อไว้ปรามสัตว์เหล่านั้นนะครับ
วัวหันมาว่าแล้ว
ใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับ
ดีดไปไหนอะน้อง
นี่คือหมู่บ้านหนังสติ๊ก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 เออถ้าฉะนั้นคนที่ยิงหนังสติ๊กติ๊กติ๊กเก่งที่สุดในหมู่บ้านนี่อาจจะเป็นหัตถ์พระเจ้าที่เราตามหาก็ได้นะมาชายหนุ่มคนที่คนทั้งหมู่บ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายิงหนังสติ๊กเก่งที่สุดไม่น่าแปลกใจเลยที่
สวัสดี
เออคุณ
ในมือถือ
ครับ
มาครับสวัสดีครับ
หนังสติ๊กอยู่
แมนยู
อ๋อคุณมานะอายุเท่าไหร่ครับคุณ
ครับแมน
อ่
มาเนี่ยฮะ
สิบสามสามสี่สามหก
า
มั่วแล้วนะมา
เฮ้ย จำไม่ได้แล้ว
อ่าอ่า
น้ามาบอกเชฟ
โอ้ย
จำไม่ได้
นี่คือหัตถ์พระเจ้าที่เขาเลื่องลือกันหรือไม่
หรือบอกอายุฮะ
จำไม่ได้
เออคุณคือคนที่ใครๆเรียกกันว่าหัตถ์พระเจ้าอ่ะ
อืมเออ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
คุณนมาฮะ
ใช่
มาชายปริศนาเขาจะใช่หัตถ์
ตัวจริงใช่ไหมฮะ
ใช่
พระเจ้าจริงๆหรือไม่ เราไม่รอช้าขอโชว์ฝีมือทันทีอ๋อใจ
นี่แมนบอ แมนพอ
โป๊ะ
เป้าแรกที่นำมาใช้คือหินก้อนเล็กๆใหญ่
ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้คงไม่ต้องถาม
อยู่ไหม
เพียงห้าเซนติเมตรเท่านั้นนะครับนี่
ไม่ต้องเล่นนะ
เดี๋ยวลองดูนะครับลองดูนะครับอื
อืม
มันหล่อไปอีกแบบ
ม
อืมฮะ
อืม
โอ้โห
แนวดี
พาไปไหนไม่รู้ฮะ
พระเอกนะเนี่ยพระเอก
เด้อ
เอาละครับ เขาจะโชว์ให้ดูนะครับลองดูเป้าแรกให้ดีนะโยนเข้ามาแล้วยิงหัว
ยอดไปเลย
แม่นบ่
แมนยู
คอมพิวเตอร์เลยดูซ้ำนะครับนี่โชว์ หลังจากนั้นยิงเป้าอื่นให้ดูอีกครับไม่เขาไม่พลาดเลยแม้แต่นัดเดียวนะฮะ
ไปเลยครับ
แมน
เรียกว่ายิงร้อยนัดเข้าเป้าร้อยนัดจริงๆแม้แต่
เป็นครับพี่
แมนบอ
เป้าแบบนี้นะครับ
แมน
โอ้หัตถ์พระเจ้าจริง
ว้าว
แมนบอ
ๆฮะแม่นแล้วแม่นแล้วคราวนี้เราจะลองให้เขา
ผมเสีย
ยิงนี่นะฮะเสี่ยงนะฮะเนี่ยนะโอ้โห เป็นไงฮะรอดมาได้บุญแล้วนะฮะ
ผมเป็นตัวแน่ใจนะแน่ใจนะ
น้ำมาต้องยิงให้มะม่วงมันลงมา
ว่า แมนบอ
คุยมุ่งหินนะ
ล่วงครับ โอ้โหล่วงครับ
เลยอ่ะ
อีกสักผัวไหมอีกสักผัวผัว
อีกหน่วย แมนบอ
ที่มาไม่ต้องยิ้มก็ได้ไม่ต้องยิ้มก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว โอ้โห
อุ้ยน่า
ตำ
โอ้ยแซ่บ
ทานจังเลย
มะม่วงเนี่ยนะตำมะม่วงแซ่บนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อาหารหลัก
น้ำลายไหล
โอ้หลังจากนั้นเอามะม่วงแจกจ่ายเพื่อนบ้านอย่างที่ใครๆว่าไว้นะทุกคนท่าทางดีใจมากเพราะได้ของฟรีครับ อีกสักครู่เราจะให้หัตถ์พระเจ้าได้ประลองความสามารถในแบบที่เขาไม่เคยทำมาก่อน สิ่งที่ Number One Maker เตรียมไว้คือแท่นวางกับกระป๋องอลูมิเนียม กระป๋องห้าใบจะถูกวางบนแท่นเรียงกันมาจะต้องยิงกระป๋องทั้งหมดให้หล่นลงมาขณะนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งห่างจากเป้าสิบเมตร สิบเมตรคือระยะทางที่ต้องยิงหนังสติ๊กให้เข้าเป้านะครับ ซึ่งนอกจากพี่มาจะต้องซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งบนถนนลูกรังอันขรุขระด้วยความเร็วสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว หลังจากที่ยิงกระป๋องไปใบหนึ่งเขาจะมีเวลาไม่ถึงสองวินาทีในการเตรียมกระสุนขึ้นมายิงกระป๋องใบต่อไปครับก็เป็นการทดสอบที่โหดเอาการนะฮะพี่มาจะยอมให้เสียชื่อหัตถ์พระเจ้าและมือฉมังของหมู่บ้านไม่ได้
ไปโหลด
อ่า
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ให้คือพี่ชายสุดที่รักครับ
มาเลย จะขี่ไอเดีย
ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างก็มาเกาะกลุ่มให้กำลังใจ
ขี่ให้ดีนะขี่ไม่ดี
ที่มายอดจอมยุทธหนังสติ๊กเหมาะสมแล้วที่ได้ชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งของของโลกหรือไม่ความสามารถของเขาคู่ควรหรือยังเรามาดูกันนะครับ
นั่งดีๆน้อง
เอาละครับจะเริ่มแล้วครับ พร้อมแล้ว
ไปสิ
หัตถ์พระเจ้าออกตัวไปแล้วครับ
ได้ออกตัวนะ
ขี่ให้ดีนะขี่ไม่ดียิง
ใบที่หนึ่งเข้าเป้าครับโอ้โห
เร็วกว่านี้อีก
ใบที่สองเข้าเป้าครับ
เร็วขึ้นอีก
ใบที่สามเข้าเป้าครับ
เร็วกว่านี้อีก
งั้นเร่งเลยนะ
ใบที่สี่เข้าเป้าครับโอ้โห
เร็วกว่านี้อีก
มัน
โอ้โหมหัศจรรย์เจ๋งๆโอ้โหว้าว
เร่งยังไงก็ไม่ได้เร็วกว่านี้แล้วมาเลย
หัตถ์พระเจ้ายิ้มออกมาทันทีครับ
เกียร์เดียว
ครับและหัตถ์พระเจ้าก็มาปรากฏตัวในห้องส่งของเราเขาจะแสดงความสามารถยอดเยี่ยมให้ทุกคนได้เห็นณบัดนาว World Record
เอาละครับตอนนี้ขอเชิญคุณมาหัตถ์พระเจ้ายอดฝีมือหนังสติ๊กจากประเทศไทยครับโอ้โห
เออ เออ ตัวเป็น
มาแล้วเป็นเลยครับ
ไหนออกมายังหล่อ
ตัวเป็นๆนะ
มาแล้ว
แค่ไหนหล่อแค่ไหน
มาแล้วครับ
ออกไปครับพี่
มามามาครับ
มามาแล้ว
เดิมเลยเอกลักษณ์ของเขานะครับ
ตายแล้ว
เชิญแล้วฮะเชิญตรงนี้เลยนะครับ
เออนะ
แล้วเหลือเกิน
ก็หล่อเหมือนกันเลยนะ
โอ้โหขอดูหนังสติ๊กหน่อยได้ไหมครับ
ได้
อืมพกมาไหมฮะ
เอ่อขอดูหน่อยนะฮะ
โอ
ขอดูหนังสติ๊กค่ะ
โอ้นี่ครับขอดูหน่อยนะครับใส่ไม้แบบรูปร่างแบบนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
้สวยนะ เออแล้ว
โอ้
ดินเหนียวดินเหนียว
ลูกลูกมันทำจากอะไรฮะ
ดินเหนียวนะฮะ
ดินเหนียวครับ
ดินเหนียวอะฮะ
อ๋อแล้วครับผู้หญิง
ครับดินเหนียว
อ๋อ
ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างครับ
เอองามงาม
ผู้หญิงญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะ
งามแต่แต่
งามบอกงามนะ
เออ
งามอีหล
คุณมายังโสีดหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
ครับเป็นไงฮะ
โสดอยู่หรือเปล่าคะ
สอดครับ
เออเออเออนะครับหาคนที่ถูกใจแล้วพากลับไปเลยยิงแล้วหิ้วไปเลยดีไหมฮะ
โอ้ได้ครับ
ยิงอย่างเดียวนะ
เอาละครับเรามาดูความสามารถของคุณมาชัดๆเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม
อันดับแรกครับเราจะให้คุณมายิงกระป๋องที่วางอยู่บนหัวนะฮะ
อ๋อครับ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  ฮะ
อย่างนี้ฮะ
โอ
เอ่อใครดี้ฮะ
ยิงหัวใครครับ
ขอเชิญคุณคาบาจังยืนให้วางเป้าดีกว่าครับ
ตาย อุ้ย
น่าลองที่สุดแล้วครับคนนี้
ไหวแน่นะฮะ อุ้ยตาย
นะฮะรู้สึกจะเหมาะที่สุดนะครับที่จะ
จะจะรอดไปเป็นเจ้า
มากค่ะ
วางนะ
สาวไหมฮะเนี่ย
ไปเธอไปเถอะ
แหมไปเถอะนะ
อุ้ย เออจะได้ไปแต่งงานหรือเปล่านะฮะเนี่ย
วิอ๋อเหรอ
โอ้ย
ไปยืนดีบ้าง
เป็นเจ้าสาวของใครเหรออย่าขยับนะโดนแน่นอนนะครับคุณหาไม่เตือนนะฮะ
เดี๋ยวก็ยิงนะคะ
อืม
เอ้ยยิงบอก
ลง
นิ่งไว้
นิ่ง
ด้วยนะ
นะ
ไว้นะฮะนิ่งไว้นะฮะ
จำไว้นะครับ
อ่ะเตรียม
นิ่งไว้นะ
นิ่งไว้
พร้อมนะคะ
กำลังวาง
นะนิ่งไว้นะ
พร้อมนะ
อยู่นะครับเนี่ย
ครับ
ไปได้
วางแล้วเฮ้ย
เฮ้ยยิงไปแล้ว
โอ้ย
โอ้โห ยังไงโนเซ่
โอ้โห โอ้คว่ำเลย
เป็นไงบ้างครับ
อย่างไวครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
เขาไม่ได้ยิงคุณเหรอ อ้าว
เดี๋ยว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 
แล้วคุณลงไปทำไมน่ะ
โอ้โหมันวืดเลยนะครับเนี่ยเราจะบอกว่า
มันเป็นอะไร
โอ้โห
มันเป็นยังไง
แม่นบ๊อบ
ลูกนะเออลูกมันวิ่งผ่านหน้าผมฟิวเลยนะครับโอ้โห้
มันยังไง หิ้วเลยเหรอ โอ ยคุณแว่นคุณนี่ดีนะ
ไม่ทันตั้งตัว
เป็นไงล่ะคะ
แม่น
เก่ง
เลย
บ๊อบ
ไหมคะยอดไหม
เห็นชัดจริงๆนะ
เห็นชัดนะชัด
ใช่
โอ้โห
แจ๋วเลยนะครับโอ้โห
ก็ชัด
เอาละครับตามมาด้วยการยิง
เอาละครับ
โอ้โห
ติดต่อกันสามคนครับ
โอ้ย
อ้าว
จะรอดไหมเนี่ยฮะ
ทีมงานแจกกระป๋องไปให้ทั่วทั่ว
จะโดนยิงพลาดโดนหัวหรือเปล่าพี่มา
วางเลยครับวางเลยครับ วางเลยวางเลยฮะวางวางไปเลยครับวางไป
ฮะ
เอาเลยนะฮะเอาเลยนะฮะ
เลยวางไปเลยวางดีๆวางดีๆระวังหน่อยนะวางนิ่งๆนะวางแล้วนิ่งนะ
โดนแน่อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เอาละครับ
พร้อมนะคะ
อืม
เชิญเลยครับคุณมาเขานิ่งแล้ว
เออเอานะ
ไป
เลย
โอ้
เรียงตามลำดับเลย
อ่ะเจียเอา
โอ้ย
อ้าว
เอา
คุณบอกว่ายืน
หลบก่อนเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเสียไส้เสียไส้กลัวกลัวกลัว
นิ่งๆไง มันล่วงไปแล้วทำไงแล้ว
ทำไม
ยุ่งแล้วฮะ
ทำไงฮะทำไงครับตอนนี้ทำไงครับ
ยุ่งดิฮะ
ขออีกรอบนะครับได้
โอ้ตายแล้ว
อ๋อเริ่มใหม่
ครับ
รอบ
เลยใช่ไหม
รอบ
เริ่ม
เริ่มใหม่เลย
ได้ครับ
ใหม่แล้วฮะเนี่ย
เริ่มใหม่เลย
รอบ
เอาใหม่อีกรอบใหม่อีกรอบนึง
ตายแล้วจะเล่นกี่รอบกันแน่นะฮะเนี่ยกลัวนะกลัวฮะกลัวแย่เลยนะฮะ
รู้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 อีกรอบเดียวอีกรอบเดียวอี
ไม่ต้องกลัวน้องมานี่เลยน้อง
ไม่ไหวนะ
กรอบเดียวอีกรอบเดียวอีกรอบเดียวอีกรอบเดียวสัญญา
ใจหายใจหายอ่ะ
มาอยู่
นิ่งๆ
โอ้ย
ใกล้ๆพี่นี่มา
แล้วกันนะ
นิ่งๆเลยเริ่มใหม่ลองอีกรอบ
แจกใหม่แจกใหม่แจกใหม่
เอา
นะ
แจกใหม่
อย่างเดียว
เออ
โนเซ่ไม่ต้องเข้าไปอยู่ใกล้ออกมา
คอขาดแล้ววะ
เออเออ
ยิงได้ยัง
เอาคุณมาเชิญนะเชิญเชิญ
อ่ะ
อ่ะค่ะ
ลงไปแล้วครับ
โอ้ย
ปั๊บสอง
โอ้ยเสียวโอ้โห โอ้ยเย็นวาบเลย
โอ้ตายรอดมาได้
โอ้โห
เป็นไงครับ
โอ้ย
เห็นเห็นเลยนะ
โอ้ย
เอาละครับต่อไปเราจะมาทดสอบความสามารถกันด้วยวิธีใหม่ๆนี่นะครับ ก็
เนี่ยนะใหม่
โดยการเอาที่คาบไว้ที่ปากนะครับแล้วก็เป่าให้บอลมันลอยขึ้นมาแล้วให้คุณมายิงเปรี้ยง
โอ้ ยได้
โอ้โอ้ลูกบอลขยับด้วยนะเนี่ยนะโอ้
โอ้
แบบ
โห
ใกล้หน้า
นี้
หวาดเสียวนะ
โอ้โห
ใกล้หน้าจังนะ
ง่ายๆฮะ
นะครับเออ
จะได้เหรอ
ไม่เอานะ
เอาละครับเชิญ
เอาใครก่อนเลย
ไม่เอาไม่
คุณอามาโนะคุง
อ้าว
ไม่
เลยครับ
นั่นแหละดีแล้ว
เอา
ถึงที่สุด
ฮะ
ไม่เอา
นะ
เอาละเอาละ
เชิญเลยเชิญเชิญเชิญคุณพิธีกรดีกว่าตามสบายเลยอาเชิญเชิญคุณนะคุณนะผมไม่เสี่ยง
เชิญเชิญเชิญ เอาสักหน่อยนะ อ่ะ เออ
ค่ะเหมาะมากเลย
มาหรือไงเนี่ยเออเออกลายเป็นผมไปเลยเหรอ
เอาละครับ
ใครก็ได้
ในที่สุด
เชิญครับ
เออ
หัวหน้าอุจิมุระก็ต้องเป็นคนทดสอบเองซะแล้วครับวันนี้ครับ
เออแต่ยังไงผมก็ขอใส่หน้ากากป้องกันเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับคุณครับเพราะว่าจมูกผมนี่มันยื่นออกมาโอ้ไม่เป็นไรแน่นะ
อ่า <laughs> กลัวด้วย
จมูกโด่ง
ฮะ
ผมจมูกใหญ่นะ
อ๋อจมูกใหญ่นะฮะ
ฮะใช่ใช่
น่ากลัวน่ากลัว
เออเอาเอาเอาอย่างเอานะเออ
อืมเป่ายังเหรอ ฮะ
มา
เดี๋ยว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 เวทเวทเวท
เอา
เอออ่า
เวทเวท
อ่ะค่ะพร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อ่านะ
พร้อมแล้ว
นะใจเย็นนะใจเย็นพี่มาใจเย็นไว้พี่มา
อ่าพร้อมแล้วนะอ่าพร้อมแล้วนะพร้อมใช่ไหม
เอ่อ
ยิงแล้วบอก
ค่ะ
อืม อืม
ยิงได้ยัง
มัน
ไปเลยค่ะ
โอ้ย โอ้ยดูชัดๆโอ้โหยอดเยี่ยมครับโอ้โห
โอ้โห โอ้
เป็นไงเดินเกรงไปเลยเดินเกรงไปเลยเด้งดึงไปเลยครับโอ้โห
ขอบคุณหลาย
บ่เป็นหยัง
โอ้ย
ก็หลังจากนั้นก็เป็นการตัดสินว่าคุณมาจะได้เป็นที่หนึ่งของโลกในการยิงหนังสติ๊กหรือไม่ ซึ่งปรากฏว่ากรรมการอามาโนะยังไม่ยอมรับ
เป็นข้อหาหมั่นไส้ส่วนตัวนะครับผมอยากจะได้เป็นคนพูดว่าแม่นบ่มั่งอยากให้จัดคู่ท้าชิงให้คุณ
ฮะ
โอ
มาหน่อยนะ
อ๋อเลย้ฮะ
อย่างนั้นนะ
น่ากลัวเดี๋ยวผมจะโดนประทุษร้ายด้วยกระสุนของคุณมาหรือเปล่านะเนี่ย
อ่าเป็นไงครับดีไหมครับคุณมาหรือว่าไง
แม่
ดีครับ
โอ้เราจะจัดการแข่งยิงหนังสติ๊กระดับโลกเลยนะครับให้คุณมานะฮะดีมาก
โอ้ โอ้ยอดเลย ดีมากเลยเลย
ดีไหมตามหาเบอร์หนึ่งในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากการแสดงทักษะการยิงหนังสติ๊กของคุณมาฉายาหัตถ์พระเจ้าจากประเทศไทยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ที่สตูดิโอแห่งนี้ในครั้งก่อนตอนนี้เราได้พบกับผู้ท้าชิงที่จะมาประลองกับคุณมา
โอ้มีด้วยเหรอครับเนี่ยฮะ
เรียบร้อยแล้วครับมีฮะ ทีแรกคิดว่าไม่มีแล้วเชียว
โอ้โห คุณมานี่ก็สุดยอดแล้วนะฮะ
ใช่อะสุดยอด
แต่เขายิงไวไปหน่อยนะใช้เป้าละ
ใช่แล้ว อีหลีตัว
แมนบอ
โอ้แม่นแล้ว
แม่นแล้วคุณมาฉายาหัตถ์พระเจ้าเซียนยิงหนังสติ๊กจากประเทศไทยที่ทางทีม
แมนบอ
Number One Maker ค้นพบครับ เขาฝึกฝนทักษะการยิงหนังสติ๊กจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ปูปู
เราจึงตัดสินว่าเขานี่แหละคือที่หนึ่งของโลกครับ
ปู ปูดปูด
แต่ทว่ากรรมการอามาโน่คัดค้านคำตัดสินนั้น
ผมอยากให้พี่มามีผู้มาท้าประลองเปรียบเทียบกันซะก่อนถึงจะยกตำแหน่งให้พี่มาเข้าไปนะ
ว่าแต่เราจะไปหาคู่แข่งที่มีฝีมือเข้าขั้นมาประลองกับหัตถ์พระเจ้าได้ที่ไหนกัน นี่คือหนังสือพิมพ์จีนมีบทความกล่าวถึงราชาหนังสติ๊กยิงร้อยตรงเป้าร้อยและยังเล่าว่าชายผู้นี้สมัยประถมเขาเริ่มเล่นหนังสติ๊กและสามารถยิงถูกนกที่บินอยู่ตกลงมาตั้งแต่นัดแรกที่ยิงเลยทีเดียว
โอ้โห
Number One Maker จึงรีบบินไปจีนทันทีครับ เซี่ยงไฮ้เมืองศูนย์กลางธุรกิจของจีนพวกเรามุ่งหน้าไปย่านชานเมืองเซี่ยงไฮ้ ตามบทความจากหนังสือพิมพ์ บ้านดีหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าใครครับอ๋อครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่นะหรือคือจินเอชิเซียนหนังสติ๊กของจีนที่เขาพูดถึงกัน
ใช่ครับ
ภายในห้องมีหนังสติ๊กเยอะแยะเลยครับ
ครับ
แล้วก็เจอแล้ว โอ้โหนี่คือใบรับรองสถิติโลกการยิงหนังสติ๊กนั่นเองครับ เนื้อความระบุประมาณว่าเขาเป็นผู้ที่ยิงหนังสติ๊กไม่พลาดเป้าเลยต่อเนื่องหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดช็อตไม่ผิดตัวแน่ครับเขานี่แหละเซียนหนังสติ๊กตัวจริงเสียงจริงไม่ใช่สลิง จินเอชิยิงนกที่บินอยู่ตกลงมาด้วยหนังสติ๊กทั้งที่เป็นการยิงครั้งแรกในชีวิตตอนอายุ ยี่สิบ ปีเขาไปรับใช้ชาติในการเป็นทหาร เปลี่ยนจากจับหนังสติ๊กไปถือปืนก็ยังสร้างความตกตะลึงตึงตึงให้คนรอบข้างในความแม่นยำของเขาและหลังจากลาราชการทหารก็เข้ามาทำงานในโรงเหล็กครับปีนี้จะทำงานครบ ยี่สิบห้า ปีแล้วอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นคุณพ่อทำงานเลี้ยงครอบครัวครับเซียนหนังสติ๊กไม่แสดงฝีมือให้เราดูง่ายๆก็เพราะว่า
คืออย่างนี้ฮะ คืออยากจะรู้ว่าภูเขาไฟฟูจิที่ญี่ปุ่นมันสวยหรือเปล่า
โอ้สวยงามมากเลยครับ
โอ้สวยเลยครับ
คร
อยากัไปชมสักครั้งจริงๆ <laughs> ไม่ต้องงงนะ
บ เอาเลยครับโอ้ เรางงเล็กน้อยครับเซียนหนังสติ๊กท่าทางจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ภูเขาไฟฟูจิแล้วจากนั้นก็เริ่มพรรณนาความงามของภูเขาฟูจิให้ชาวญี่ปุ่นอย่างเราฟังเนี่ยนะ ในที่สุดการแสดงทักษะของเจ้าของสถิติโลกการยิงหนังกระติกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ เริ่มต้นจากลูกปิงปองครับ
อ่า นี่ครับ
วางลูกปิงปองสามลูกบนหลังทีวีครับง่ามหนังสติ๊กทำมาจากสแตนเลสกระสุนที่ใช้ทำจากเหล็กครับถ้าพลาดเป้าแล้วก็ทีวีเพื่อนบ้านซื้อให้ก็จะพังแต่เซียนหนังสติ๊กก็ไม่ทำให้ผิดหวังแล้วครับดูท่าดูลีลาเขาก่อนนะครับนี่ครับ
ไม่ต้องห่วงทีวี
แค่เห็นมาตรการเล็งก็คุ้มนะครับ
ได้ไหม
โอ้ โอ้
โชว์เดียวครับ
เดี๋ยวครับอีกโอ้หนึ่งครับ โอ้ ยอดเยี่ยมครับ
สามนัดเลย
ต่อจากนั้นครับเพื่อให้เขาแสดงโชว์อื่นอีกจึงย้ายไปที่สวนสาธารณะ ก็เริ่มจากการอุ่นเครื่องด้วยกระป๋องระยะห้าสิบเมตรครับ
ดูนะ ปิ้ง
โอ้โห สำหรับเซียนหนังสติ๊กก็ทำได้อย่างสบายๆนะครับ
โอ้โห yes
สำหรับคุณมาหัตถ์พระเจ้าเซียนหนังสติ๊กคนดังจากประเทศไทยมีลีลาการยิงอย่างรวดเร็วต่อเนื่องด้วยสัญชาตญาณ
แม่นบอ
แม่นแล้ว แต่ทางด้านเซียนหนังสติ๊กชาวจีนเขาใช้สมาธิเล็งแล้วก็ยิงไปที่เป้าอย่างแม่นยำราวกับคอมพิวเตอร์ และแม้แต่ช็อตที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงนี้ก็ไม่พลาดครับ
ดึงพื้น เปลวเทียนเปลวเทียนให้แสง
ไม่ดับ
ปิ้ว
โอ้
หนังกระติกดับเทียน
แม้จะยิงถูกเปลวไฟไฟก็จะไม่ดับครับแต่เขายิงตรงไส้ของเทียนอย่างแม่นยำ